อันนี้ก็ปิดดีลเรียบร้อยนะครับแม่
ทยอยขายมั่งอะไรมั่งบางที
เดี๋ยวเอาเบาะไว้บนบนปะ
อะไรไม่รู้จักมั่ง
เอาเอาของเล็กก่อน
แบบส่วนมากแบบไปรษณีย์เนี้ยแบบเราไม่รู้จักจริงๆอ่ะ
ฮะโชคเชิกเอาเบาะไว้ถัง ฮะ
เราก็ขาย
เอาไปเลยตะปู
แล้วคิดว่าอันเนี้ยคิดว่าเออคนไหนมันต้องใช้อยู่แล้วเราก็เลย
<laughs> นี่นะครับ
ขายให้หมดเพราะว่าพวกอย่างนี้มันมันเป็นมันจำเป็นไงเราก็เอาไว้แค่นี้ แล้วทีนี้มันก็ไม่ได้ขายอีก พอนี่ก็รอแต่แฟนแฟนมันก็หยุดแค่วันเสาร์อาทิตย์นะบางทีก็ไปเที่ยวไปอะไรกันก็ไม่ได้ทำอีก
นี่ครับ เดี๋ยวให้ป้าโชค อาซ่านูโว นี่ครับเริ่มสภาพกันละ
แม่ยกได้ปะ
ไม่ไม่ต้องยกหนักแล้วแม่ ไป โอนแล้วไงเออ
ฮะ
โอนแล้วใช่ไหม
โอนแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับโอนแล้วนะ เดี๋ยวถ่าย
แม่เป็นเลี้ยงไง
รอ